พามาซื้อของฝากตลาดร้อยเสาบ้านเพกันนะครับ ตามไปชมกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ พุทธอุบลพาม่วนมาแล้วครับ วันนี้จะพาไปชมตลาดบ้านเพไปกันเลย ไปดูตลาดบ้านเพกันครับ นี่ นี่ไง นี่เลย ตลาดร้อยเสา บ้านเพ ครับผม ไปดูดีกว่า โย่ นี่ครับของกินเยอะเลย นี่ไงทุเรียนทอดก็มี
ก่อนได้ค่ะ ชิมได้นะคะ
เพียบเลย
เจ๊พายมาแล้ว
นี่หมึกกระต่อย ไม่เอาอะไรบ้าง
อันนี้ค่ะ
นู่นหมึกกระต่อยแม่
ซอยชิมได้นะคะ
เอาแล้วแต่
หอยลายก็มีนะ
เออได้ได้ได้
ค่ะมีหนึ่งพัน
มีกะปิเพียบเลยครับ ไม่เป็นไรถั่วเอาเอาปลาหมึกกันแหละ เอาไหมล่ะ โซนนี้ทุเรียนครับ
ต่อยดูได้นะคะชิมได้
แล้วแต่แม่อยากกินไหมล่ะ
พอพอเลยถุงเล็กร้อยเดียว
มีหมึกกระตอยด้วย
คนนี้นะคะ ก็ ตามมาสามรสก็มีนะคะ
เอาปลาหวานไหมล่ะแม่ ไอ้ยายเพี้ยนไหมล่ะ
ค่ะร้อยเดียวค่ะ
อืม นี่ครับเต็มตะกร้าแล้ว ไป
นั่นอันละห้าสิบ
ทาโร่ ทาโร่ยาวห้าสิบ เอาแค่นี้ละมั้ง อ๋อ
ได้ค่ะขายเลยค่ะ
ทุเรียนทอด ไปเลย อะไรมั่งนี่ นี่ครับเพียบ มีหลายร้านมาก แม่เบิร์นดูไปก่อนนะขอดูก่อน ขนมก็มี ไปแล้ว เต็มเลย ครับ
ออกในช่อง YouTube
ตลาดเยอะมากครับ โอ้โห ดู
ลืมมายังว่าอยาก
มีกุ้งแห้งด้วย เต็มเลยครับผม ตลาดร้อยเสาครับ อืมเพียบเลย ครับ ถุงละร้อยเองนะครับ มาอุดหนุนกันได้เลย ว้าว เต็มเลย สุดยอด มีทุกอย่างให้เลือกสรร เสร็จยังแม่ รอ นี่ครับกุ้งหงกุ้งแห้ง เต็มเลยครับผม ไปรอที่รถนะ นี่ฮะ ไปโซนครับผม นี่ ของฝากเพียบเลยครับ นี่ นี่นะครับ ของเล่นเด็กก็มี นี่ครับ เต็มเลยนะครับ นี่ครับแพ็ค ร้านทุเรียนทอดเพียบเลยครับ นี่ครับเสื้อผ้าเด็ก ก็มี นี่สวยๆครับ ใครลืมเสื้อผ้าก็จัดเลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ เสื้อสวยๆทั้งนั้น ใครไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาก็มาช็อปได้นะครับนี่ครับ นี่ครับระยองที่ ขอถ่ายหน่อยนะครับ ใครลืมเสื้อผ้ามาช็อปได้นะครับที่ร้าน น้องป้อมน้องแป้นนะครับผม ยินดีต้อนรับครับระยองเราเพียบ นี่ครับเสื้อเด็กเพียบเลย เสื้อผู้ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ ราคาไม่แพงครับ มาดูกันได้ นี่ครับผม จอดรถเพียบครับมีห้องน้องห้องน้ำ สะอาดครับมีหลายร้านครับกระโปรงกระปีมีหมด ว้าว นี่ครับลานจอดรถ เพียบเลยครับ ลานจอดรถเพียบเลย โอเค ไปแล้วนะครับ มีเวลาว่างมาเดินเล่นกันนะครับผม ลากันไปแล้วสำหรับตลาดบ้านเพนะครับร้อยเสา